รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ Z-TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่บช่วงแรกวันนี้นะคะ หนุ่มแอมเขาจะพาเราไปชิลกันที่คาเฟ่ริมทุ่งนา ไปชิมเครื่องดื่มและขนมหวานอร่อยๆ กันที่ Friend Cafe จังหวัดชัยนาทตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดชัยนาทครับผมเราจะมาจิบเครื่องดื่มนะฮะกับบรรยากาศสวยๆบรรยากาศกลางทุ่งเลยฮะกับที่นี่ครับ Friend Cafe ครับผมจะเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ ที่นี่แหละฮะ Friend Cafe ครับกาแฟกลางทุ่งนากับบรรยากาศท้องทุ่งนาเขียวขจีมองไปแบบนี้สบายตาสบายใจสุดๆเลยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของอาหารเอาไว้คอยบริการด้วยครับมาที่นี่บรรยากาศดีจริงๆครับ มุมที่นั่งร้านนี้นะครับมีเยอะหลายมุมครับจะ indoor จะ outdoor หรือว่าจะเป็นโซนตรงแบบว่าไม่มีหลังคาหรือว่าในกระท่อมมีหมดเลยครับอย่างตรงนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับจิบกาแฟไปด้วยชมทุ่งนาเขียวๆแบบนี้นี่ฟินจริงๆฮะ ที่ร้านนี้นะครับมีเมนูหลากหลายนะฮะกาแฟนี่ไม่ต้องพูดถึงมีอยู่แล้วครับแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะลองเปลี่ยนดูบ้างครับเป็นเมนูนี้เลยฮะส้มโอปั่นครับของดีของชัยนาทครับโอ้นี่น่าทานมากๆฮะ ชื่นใจมากครับ คุณผู้ชมครับที่จังหวัดชัยนาทเนี่ยก็มีต้นตาลเยอะเหมือนกันนะครับนี่มองให้เห็นนี่ขึ้นกันเต็มไปหมดเลยนะครับเมนูวันนี้ก็เลยเป็นเมนูจากต้นตาลด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะจาวตาลเชื่อมครับน่าทานมากๆและนี่ก็คือขนมตาลครับและขาดไม่ได้ฮะเพิ่มความสดชื่นหน่อยน้ำตาลสดจากต้นตาลเลยครับ ชิมแล้วนะฮะทุกเมนูนี่อร่อยมากครับอร่อยแบบธรรมชาติของเขานะครับและถ้าหากว่าใครนะเบื่อร้านกาแฟที่มีแต่เมนูกาแฟหรือว่าเป็นพวกขนมต่างๆเนี่ยลองเปลี่ยนอยากจะลองใกล้ชิดธรรมชาติดูแบบนี้ก็ที่นี่ก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจครับ ถ้ามาเที่ยวที่ชัยนาทนะครับอยากจะมาเช็คอินที่เที่ยวเท่ๆเก๋ๆแนะนำที่นี่ฮะกาแฟกลางทุ่ง Friend Cafe ครับผมไม่ผิดหวังสวยจริงๆครับผมวันนี้หมดเวลากับ Z Travel แล้วนะครับท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All-New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
เอต้องขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จกับสถานที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้นะคะ
Z T V Z T V.
ช่วงนี้นะคะ หนุ่มแอมป์ ปรมะและหนุ่มบอยจิรชาติ จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสยนตรกรรมรถยนต์อเนกประสงค์พรีเมียม Toyota Fortuner Legender ตามพวกเขาไปแซ่ดกันได้เลยค่ะ
วันนี้คู่หูคู่ลุยหนุ่มแอมป์ ปรมะและหนุ่มบอยจิรชาติจะพาไปเปิดประสบการณ์สุดพิเศษกับรถยนต์อเนกประสงค์ที่โดดเด่นและเป็นเบอร์หนึ่งครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน Toyota Fortuner Legender พร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner Legender รุ่นปรับโฉมใหม่ครับพี่บอยตัวนี้มีอะไรใหม่บ้างครับ
ครับ ตัวนี้ครับใหม่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากระจังหน้ารวมถึงไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วก็เป็น Daytime Running ด้วยนะครับผมซึ่งดูแล้วหน้าตาดุดันมากครับน้องอัน
อือ ครับ ก็ต้องบอกว่ามันดูหรูหราขึ้น สปอร์ตขึ้นดุดันขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายเป็นไงครับ
ด้านท้ายก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันแล้วก็เป็น
ครับ
sequence ด้วยก็คือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วเนี่ยก็จะมีไฟไล่ไปปึ๊บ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 
อ่า เรียกว่าไฟวิ่งอ่าไฟเลี้ยวแบบวิ่งกันนะครับในส่วนของด้านข้างนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผม
จะเห็นถึงความแปลกใหม่ในส่วนของล้อแม็กครับ ซึ่งในตัว Fortuner Legender นี้นะครับ ใช้ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว จากตัวเดิมที่ใช้เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะฮะส่วนยางก็จะเป็นไซส์
ครับ
สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ครับ แต่ช่วงล่างเป็นแบบเดิมครับ แต่จะให้การเกาะถนนขนาดไหน ต้องไปลองขับกันครับ
เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยไหมครับผม
ได้ครับ
ครับครับตอนนี้เราสองคนก็อยู่ใน Fortuner Legender แล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็ต้องบอกว่าดีไซน์ของการตกแต่งใหม่ดูสปอร์ตหรูหรามากขึ้นนะครับ
ครับ
และที่สำคัญแบตโทรศัพท์ผมหมดมี wireless charge ได้ด้วยครับผม
ลืมเอาสายชาร์จแบตมาพอดีใช่ไหม
ง่ายมากเลยพี่บอย
สุดยอด ไปกันเลยดีกว่าครับจะได้รู้ว่าสมรรถนะเป็นยังไงตามกันไปนะครับ
ไปครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเอ่อ Legender ใหม่
ไอ้ ตัวใหม่เนี่ยเครื่องยนต์ก็เป็น
ครับ
สองจุดแปด ลิตรดีเซล common rail นะครับผม
ครับผมมีเทอร์โบด้วย
สองร้อยสี่ แรงม้า
ครับ
แรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับผม
โอ้ก็ถือว่าเป็นแรงบิดที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวช่วงล่างรถเป็นไงบ้างครับ
ครับ ที่ลองขับดูแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับแอมไม่รู้ว่าเขาปรับอะไรยังไงหรือเปล่าไม่รู้อันเนี้ย
ครับ ไม่ได้ปรับอะไรครับพี่แต่เพียงแค่เปลี่ยนในส่วนของล้อแม็กแล้วก็ยางนะครับเป็นไซส์
ครับ อ๋อ
สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ
ครับ
นะครับก็จะให้กายภาพของล้อที่เปลี่ยนไปเนี่ยเป็นล้อใหญ่ขึ้นยางเตี้ยลงมันก็จะให้การเกาะถนนที่ดีขึ้นมีการโค้งตัวโยนตัวที่น้อยลง
ครับ
ครับ
แต่คือเป็นช่วงล่างชุดเดิมเลยใช่ไหมอ๋อครับผมครับ
ชุดเดิมเลยใช่ครับผมมีแค่เปลี่ยนล้อแม็กกับยางเท่านั้นเอง
ครับ
ครับก็โอเคครับดีขึ้น
ดีขึ้นครับดีขึ้น
ครับผมอีกจุดเด่นหนึ่งของรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งคันนี้
จะต้องมีเบาะแถวที่สามใช่ไหมครับ
ครับผมในส่วนของเบาะแถวสามของตัว Fortuner Legender เนี่ยเป็นแถวสามแบบพับเก็บออกด้านข้าง
ครับ ครับผมอ่า
นะครับก็จะสามารถใช้งานง่ายไม่ใช้ก็พับเก็บขึ้นไปนะครับแล้ว
ครับ ก็ถ้าไม่ใช้ก็เก็บสัมภาระได้เพิ่มอีกเยอะครับผม
ใช่ครับผมหลายคนถามในตัว Fortuner ใหม่นี้เรื่องของฝาท้าย
ครับ
ฝาท้ายเพิ่มอะไรใหม่บ้างนะครับในส่วนของระบบไฟฟ้ามีอยู่แล้วอ่าตัวนี้ก็ยังมีอยู่เช่นเดิมแต่เรามีการเพิ่มในส่วนของเซ็นเซอร์ในการใช้เท้าเตะ
ใช่ครับ
อ่านี่ในความสะดวกสบาย
ก็ จะสะดวกในการไปซุปเปอร์มาร์เก็ต
ต้องบอกว่าตอบรับการใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ
Fortuner ใหม่ตัวนี้นะครับผมที่ว่าการขับเนี่ย feeling ดีมาก อัตราการตอบสนองดี ช่วงล่างที่ว่าถึงมันจะเป็นแบบเดิม แต่มันให้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นสุดแล้วผมว่าตัวนี้น่าใช้นะครับน้องแอม
ครับผมสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้ต้องทำยังไงบ้างครับพี่บอย
ใครที่สนใจเชิญได้เลยที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศนะครับผม
ครับแล้วสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าจะมีเรื่องราวของรถยนต์อะไรใหม่ๆติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนุ่ม แอมป์ ปรมะและหนุ่มบอยจิรชาติ พร้อมให้สัมผัสยนตรกรรมหลากหลายสไตล์ตลอดทั้งปี ติดตามได้ที่ Z-TV ค่ะ
Z T V Z T V.
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้เอก็มีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
Mercedes-Benz ประเทศไทยสร้างความร้อนแรงให้ตลาดรถยนต์พรีเมียม เปิดตัวรถยนต์ใหม่รุ่นประกอบในประเทศ The New Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic และ The New Mercedes-Benz A-Class The New Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic มากับดีไซน์ภายนอกใหม่หมด ภายในห้องโดยสารเน้นความรู้สึกสปอร์ตโมเดิร์น ระบบความปลอดภัยครบครัน มีฟีเจอร์ต่างๆที่หลากหลาย สะดวกสบายพร้อมฟังก์ชันโดดเด่นมากมายค่ะ The New Mercedes-Benz A-Class ออกแบบตามปรัชญาที่เน้นความเรียบง่าย และให้ความสำคัญกับผิวสัมผัส ลดดีไซน์เส้นสายและช่องว่างให้มีน้อยที่สุดภายในห้องโดยสาร ออกแบบโดยเน้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยที่มากที่สุด ระบบความปลอดภัยจัดมาเต็มค่ะ The New Mercedes-Benz จี แอล เอ ส สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic และ The New Mercedes-Benz A-Class นับว่าเป็นทางเลือกสุดเร้าใจสำหรับลูกค้ารุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในโลกยุคปัจจุบันไปสัมผัสตัวจริงกันได้เลยค่ะ สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยยืนยันความพร้อมการจัดงานหัวหินวินเทจคาร์พาเหรดในครั้งที่ สิบแปด ด้วยจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยเฉพาะเมืองหัวหินและเป็นโอกาสที่ประชาชนจะได้ชมรถโบราณและรถคลาสสิกที่ทรงคุณค่าตลอดเส้นทางค่ะในปีนี้จะจัดงานภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ตามแนวคิดคิดถึงหัวหินคืนถิ่นสัญญาเพื่อแสดงความยินดีที่ได้กลับมาพบกันณถิ่นที่ความสุขและมิตรภาพอย่างซาบซึ้งในความทรงจำ
งานนี้ก็เป็นงานที่บรรดาพวกที่พวกเราเนี่ยนะครับที่ชื่นชอบ ความมีเสน่ห์ของหัวหินเนี่ย ก็จะไปเที่ยวกันที่หัวหินขับรถไปกัน แล้วในขณะที่เราเดินทางไปเนี่ยเราก็จะมีการทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยเช่นการไปเยี่ยมพวกเด็กๆตามสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับเราก็นำเงินไปบริจาคด้วยตรงนั้นเนี่ยก็เป็นการทำเพื่อสังคมนะครับนอกจากนั้นแล้วพวกเราเองก็จะมีกิจกรรมที่จะไปตามสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจของทั้งเพชรบุรีของทั้งหัวหินและก็อื่นๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็หวังว่าทุกท่านที่เข้ามาร่วมนะครับก็จะมีความสุขความสนุกสนานที่ได้ไปร่วมกันแล้วในขณะเดียวกันก็ขอชักชวนให้ประชาชนที่อยู่ในทางผ่านที่เราจะผ่านไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เพชรบุรีที่ชะอำหรือว่าที่หัวหินก็ตามเนี่ยก็มาร่วมกันถ่ายภาพร่วมกันก็ได้พวกเรายินดีครับ
พิธีปล่อยขบวนรถโบราณหัวหินวินเทจพาเลทครั้งที่ สิบแปด แบบวิถีใหม่จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีประชาชนทั่วไปสามารถชมรถคลาสสิกและรถโบราณอันทรงคุณค่าได้อย่างใกล้ชิดตลอดเส้นทางห้ามพลาดนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ บูเบลคาเฟ่สวัสดีค่ะ